ความไม่ประมาท เป็นต้นทุนของชีวิตที่มีกำไร คนที่ขาดทุนชีวิตเพราะมีจุดเริ่มต้นที่ประมาท เลยเผลอไปทำผิดพลาด ในเรื่องศีลธรรม เพราะไม่ได้ทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ในศีลแต่ละข้อให้ดี การผิดศีล ทำให้ชีวิตมืดมน เหมือนบางคนมามืด แล้วก็ไปมืด คือ มาจากอบายเพราะได้เคยทำผิดศีล เมื่อได้โอกาสกลับมาเกิดเป็นคนแล้ว ก็ยังทำความชั่วอีก เลยต้องกลับไปในอบายในมหานรกอีก อย่างนี้เรียกว่า มามืดแล้วก็ไปมืด บางคนมามืดไปสว่าง คือ พอพ้นจากอบายกลับมาเกิดเป็นคนแล้ว ก็ตั้งใจทำความดี รักษาศีลเจริญภาวนา พอละโลกไป ก็ได้ไปบังเกิดในสวรรค์ ชีวิตมีความสว่างไสว กลับไป เพราะไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต ดังนั้นจึงมีความจำเป็นที่เรา จะต้องศึกษาเรื่องใกล้ตัว คือเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับการรักษาศีลให้ดีนะจ๊ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ ในสัพพละหุสูตร ความว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อทินนาทานอันบุคคลเสพแล้ว เจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว ย่อมยังสัตว์ให้ไปเกิดในนรก ในกำเนิดสัตว์เดรัจฉาน ในเปรตวิสัย ผลกรรมแห่งอทินนาทานอย่างเบาที่สุด ย่อมยังความพินาศแห่งโภคะให้เป็นไป แก่ผู้มาเกิดเป็นมนุษย์ คำว่าอทินนาทาน ความหมายโดยรวม หมายถึงการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ โดยอาการขโมย แต่กริยาที่เรียกว่าอทินนาทานนั้น ท่านได้อธิบายไว้อย่างละเอียดละออ ซึ่งในวันนี้ หลวงพ่อจะได้อธิบายรายละเอียดของกิริยา หรือการกระทำที่เข้าข่ายอทินนาทาน ให้ลูกๆได้รับฟังกันนะจ๊ะ เมื่อเราทำความเข้าใจกันดีแล้ว ก็จะได้สำรวมระวัง เพื่อให้เป็นผู้มีกายวาจาและใจ ที่บริสุทธิ์สืบต่อไป ไม่ไปประพฤติผิดพลาดในศีลข้อที่สอง อันเป็นเหตุให้ไปเสวยความทุกข์ยากในอบายภูมิ เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็ไม่มีวิบากกรรมมาตัดรอน จะได้สร้างบารมีของเราให้เต็มที่ยิ่งยิ่งขึ้นไป ให้สมกับที่ได้ชื่อว่า เกิดมาสร้างบารมี คำว่าอทินนาทานา เวรมณีนั้น ต้องประกอบด้วยการตั้งใจ งดเว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เขาไม่ได้ให้ หมายถึงของสองอย่าง คือสิ่งของที่มีเจ้าของแล้ว ทั้งที่มีวิญญาณครอง เช่น เป็ดไก่หมู ม้า วัวควายเป็นต้น และสิ่งของที่ไม่มีวิญญาณครอง เช่น บ้านเรือน แก้วแหวน เงินทองรถ เป็นต้น ซึ่งเจ้าของเขาไม่ได้ยกให้เป็นกรรมสิทธิ์ ยังมีทรัพย์สินอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นสิ่งของที่ไม่ใช่ของใคร แต่มีผู้รักษาหวงแหน เช่นสิ่งของที่อุทิศบูชา ปูชนียวัตถุ ในศาสนสถานต่างๆ และสิ่งของที่เป็นของกลางในหมู่ชน ที่ไม่เป็นเฉพาะของใคร ศีลข้ออทินนาทานนั้น หมายรวมถึงการเว้นจากการทำโจรกรรม ด้วยวิธีการต่างๆ ซึ่งมีรายละเอียดหลายอย่าง ตั้งแต่การลักฉกกันโชด จี้ปล้น ตู ช่อฉน หลอกลวง ลักลอบ ถือว่าจัดเข้าในข่ายของอทินนาทานเหมือนกัน ลักหมายถึงการขโมยทรัพย์สินของผู้อื่น เมื่อเขาไม่รู้ไม่เห็น เช่นเห็นเสื้อผ้าสวยๆเขาตากอยู่ ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ก็เลยไปลักเอาผ้าผืนนั้นมา อย่างนี้เรียกว่าลักขโมย และการแอบเข้าไปในบ้านเรือนของคนอื่น และหยิบฉวยสิ่งของมีค่าของเขามา อย่างนี้เรียกว่าย่องเบา ซึ่งก็เป็นอาการลักขโมยอีกอย่างหนึ่ง หากงัดแงะหรือเจาะประตูหน้าต่าง แล้วเข้าไปเอาของของเขาอย่างนี้เรียกว่าตัดช่อง ฉกหมายถึงการแย่งชิงเอาทรัพย์ผู้อื่นซึ่งหน้า ในเวลาที่เขาเผลอ เช่นเห็นคนถือกระเป๋าเงิน เดินออกจากธนาคาร ก็สะกดรอยตาม พอได้โอกาสก็ฉกกระเป๋าเงินของเขาวิ่งหนีไป ที่เรียกว่าวิ่งราวนั่นแหละ หรือบางทีถ้าหากเจ้าของไม่ยินยอมให้ ก็ทุบตีทำร้ายเจ้าของ แล้วจึงค่อยแย่งชิงไป อย่างนี้เรียกว่าตีชิง กรรโชก คือการทำให้เจ้าของทรัพย์เกิดความกลัว แล้วบังคับให้ทรัพย์โดยไม่เต็มใจ หรืออาจใช้อาวุธ มีด ปืน ขู่บังคับ ให้บอกที่ซ่อนทรัพย์ เช่นขู่ว่าถ้าไม่ให้จะฆ่าให้ตาย ปล้นหมายถึงการยกพวกถืออาวุธ เข้าปล้นสะดมทรัพย์สินของผู้อื่น ทำตนเป็นเหมือนโจรผู้ร้าย บางทีก็ฆ่าเจ้าทรัพย์ แล้วปล้นเอาทรัพย์สินไป โตหมายถึงกริยาที่ฟ้องร้องเอาทรัพย์ผู้อื่นมาเป็นของตน โดยสายความฉลาดในการพูด หรือสายกฎหมายมาบีบบังคับ ให้เขายอมจ่ายทรัพย์ให้กับตน เช่นฟ้องร้องเอาที่ดินของเขา ฉ้อหมายถึงการโกงทรัพย์ผู้อื่นมาเป็นของตน เช่น รับของฝากเขาไว้แล้ว ภายหลังเจ้าของมาขอรับคืน ก็ปฏิเสธไปแบบดื้อๆว่าไม่ได้รับฝากไว้ หรืออาศัยที่ดินเขาอยู่ พออยู่นานวันหลายปีเข้า ก็ถือโอกาสยึดครองเป็นของตัวไปเลย อย่างนี้ก็ถือว่าเข้าข่ายอทินนาทานนะจ๊ะ หลอกคือการพูดปด เพื่อหลอกทรัพย์ผู้อื่นมาเป็นของตน ลวงก็คือการใช้เล่ห์เหลี่ยม ลวงเอาทรัพย์ผู้อื่น โดยวิธีการต่างๆ เพื่อทำให้เขาเข้าใจผิด เช่นการโกงตาชั่งเป็นต้น ปลอมหมายถึงการทำของแท้ ให้เป็นของเทียม หรือทำของเทียมให้เป็นของแท้ เพื่อให้คนอื่นเขาเข้าใจผิด เช่นบอกว่าขายน้ำผึ้งแท้ แต่เคี่ยวน้ำตาลผสมเข้าไปเป็นต้น ในชีวิตประจำวันเรามักจะพบเห็นสินค้าปลอมปนกันเป็นประจำ ซึ่งเกิดจากความไม่ซื่อสัตย์ ของพ่อค้าและผู้ผลิตทั้งหลาย ตระบัด หมายถึงการยืมของผู้อื่น แล้วยึดเอาเป็นของตัวเสียดื้อๆ คือเขายืมแล้วขอลืมนั่นเอง เบียดบังคือการเอาผลประโยชน์ของผู้อื่น มาเป็นของตน เช่น เจ้านายให้ไปเก็บค่าเช่าบ้าน เช่าที่ดิน เมื่อเก็บมาได้มาก กลับให้ไม่ตรงตามที่เก็บมา หรือขายของให้เจ้าของร้าน ขายได้มากก็บอกว่าได้น้อยเป็นต้น สับเปลี่ยนหมายถึงการแอบเอาของของตน ไปเปลี่ยนกับของของผู้อื่น ซึ่งดีกว่า ลักลอบคือการนำของเข้ามาแบบหลบเลี่ยงภาษี หรือลอบทำการค้าขาย สิ่งของผิดกฎหมาย เช่นค้าฝิ่นกัญชา เฮโรอีนผงขาว สุราเถื่อนเป็นต้น การประพฤติทุจริตประการสุดท้ายคือยักยอก หมายถึงการจงใจทรัพย์ของส่วนกลางมาเป็นของตน เพราะเห็นว่าไม่มีใคร กล้ามาตรวจสอบหรือจับผิดได้ อาการแห่งอทินนาทานที่หลวงพ่อแสดงมานี้ จะทำเองก็ดี หรือใช้ให้ผู้อื่นทำก็ดี หรือจะเป็นฝ่ายสนับสนุนก็ตาม ก็ได้ชื่อว่าประพฤติตนประดุจเป็นโจรทั้งสิ้น ซึ่งทั้งหมดนี้คือกริยาที่เข้าข่ายอทินนาทาน ถ้าเราจะพิจารณาในแง่กรรม ว่าจะมีโทษมากหรือน้อยนั้น ถ้าในดูที่วัตถุ ถ้าของที่ทำโจรกรรมมีราคามาก สร้างความเดือดร้อนให้แก่เจ้าของมาก ก็มีโทษมาก หากดูที่เจตนาถ้าถือเอาด้วยความโลภ มีเจตนาแรงกล้าก็มีโทษมาก ถ้าถือเอาพร้อมทั้งฆ่า หรือทำร้ายเจ้าทรัพย์ หรือประทุษร้าย เคหสถานและพัสดุ ก็ถือว่าโทษมาก ทั้งผิดกฎหมายและกฎแห่งกรรม หากถูกเจ้าหน้าที่บ้านเมืองจับได้ นอกจากถูกคุมขังหรือประหารชีวิตแล้ว ยังจะต้องไปถูกทัณฑ์ทรมานแสนสาหัสในอบายอีกยาวนานทีเดียว นอกจากนี้ยังมีอนุโลมโจรกรรม ซึ่งเข้าข่ายอทินนาทานเหมือนกัน เป็นลักษณะการแสวงหาทรัพย์ ในทางที่ไม่บริสุทธิ์ เป็นการสนับสนุนให้เกิดการโจรกรรม เช่นการรับซื้อของโจร รับซื้อของหนีภาษีเป็นต้น อทินนาทานอีกอย่างหนึ่งที่มีกันมากในสังคมปัจจุบัน คือ การปอกลอก หมายถึงการคบหาผู้อื่น ได้หวังทรัพย์ หลอกเขาวางใจ พอได้โอกาสก็ลวงเอาทรัพย์เข้ามาจนหมด ทำให้เขาสิ้นเนื้อประดาตัว อีกอย่างหนึ่งเราจะคุ้นกันกับคำว่าการคอร์รัปชัน หรือรับสินบน ซึ่งการที่เจ้าหน้าที่รับสินบน ไม่ยอมตรวจสินค้าหรือสิ่งของให้ละเอียด และปล่อยให้มีผู้นำของผิดกฎหมายเข้ามาในบ้านเมือง หรือผู้มีหน้าที่ตัดสิน ให้ความยุติธรรมรับสินบนจากลูกความ แล้วทำผิดให้เป็นถูก ทำผู้แพ้ให้กลับเป็นผู้ชนะ หรือทำผู้ชนะให้กลับแพ้เป็นต้น อทินนาทานที่มองไม่เด่นชัด ท่านใช้คำว่าฉายาโจรกรรม ได้แก่ผลาญ หมายถึงการสร้างความเสียหาย แก่ทรัพย์สินของผู้อื่น โดยไม่ได้มุ่งหวังจะนำทรัพย์นั้นมาเป็นของตน เช่นการลอบวางเพลิง หรือทำลายทรัพย์สินส่วนบุคคลจนเสียหาย เพราะไม่พอใจเจ้าของทรัพย์ ฉายาโจรกรรมอีกอย่างคือการหยิบฉวย เป็นการถือวิสาสะ หยิบฉวยเอาทรัพย์ผู้อื่นมาด้วยความมักง่าย ถ้าเจ้าของเขาไม่อนุญาต หรือไม่พอใจ ก็ถือว่าอยู่ในข่ายอทินนาทานเช่นกัน ทั้งหมดนี้คือรายละเอียด ปลีกย่อยที่ละเอียดอ่อนลึกซึ้งของศีลข้อที่สอง เมื่อเรารู้แล้ว ทำความเข้าใจแล้ว พึงสังวรระวังให้ดี อะไรที่ทำลงไปแล้วเห็นว่า จะเข้าข่ายอทินนาทานก็อย่าทำ เพราะว่ามันมีผลเป็นวิบากกรรมทั้งนั้น ซึ่งจะทำให้ทรัพย์เราวิบัติ ถ้าจะให้เป็นผู้มากไปด้วยทรัพย์สมบัติ มีทรัพย์ที่มั่งคั่งและมั่นคง จะต้องดำรงมั่นอยู่ในศีลข้อนี้ รวมไปถึงทุกๆข้อ แล้วมันให้ทาน และมันดำรงตนเป็นผู้ให้อยู่เสมอ แล้วเราจะสมหวังดังใจ ในทุกสิ่งทุกประการกันทุกคนนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ คิดอะไรสิ่งที่ดีก็ให้สมความปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องมันเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรานามัยสมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาวได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอ
ธรรมกายเจดีย์ม ณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหา ธรรมกาย เจดีย์